ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็แฟนคลับของบุญชูนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา พูดคุยกับเรื่องดีๆเขาบอกว่ากีฬาเป็นยาวิเศษนะครับก็จริงๆนะครับในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาครับโดยพลตำรวจตรีธรรมศักดิ์ปิ่นทองครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยานะครับก็พร้อมด้วยพันตำรวจเอกมาโนชมีสกุลคุณนะครับแล้วก็พันตำรวจเอกยุทธนาแก่นจันทร์นะครับพันตำรวจเอกจิรพัฒน์มุ่งดีนะครับท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจนะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมเรียกว่าเป็นการแข่งขัน กีฬาภายในตำรวจจังหวัดพะเยานะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับณ สนามกีฬากลางของจังหวัดพะเยาครับหรือว่ามาทางเทคนิคนั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้มีการเปิดกันเป็นอย่างทางการนะครับก็มีกำลังพลนะครับจาก ทั่วจังหวัดพะเยานะครับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างอุ่นหนาฝาคลั่งนะครับและก็แหมรอยยิ้มนะครับเกลื่อนสนามไปเลยนะครับถือว่ากีฬาเนี่ยเป็นการสร้างถึงพลังแล้วก็น้ำใจนะครับการทำงานร่วมกันนั้นนะครับก็ต้องมีเรื่องของการนำกีฬามามามาเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับสำหรับวงโยธวาทิตนะครับก็เป็นของโรงเรียนพะเยาพิทยาคมครับลูกหลานของเราก็ มาบรรเลงเพลงกล่าวกีฬานะครับเรียกได้ว่าเพราะสนอหูนะครับและก็เป็นการเพิ่ม พลังแหมเรียกว่าเลือดนะครับฉีดทั่วร่างกายนะครับเมื่อได้ยินเพลงนี้ครับสำหรับการแข่งขันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของฟุตบอลนะครับใน คู่ที่เปิดสนามเนี่ยก็มีสถานีตำรวจภูธรนะครับอำเภอเชียงคำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยานะครับแล้วก็คู่ที่สองก็เป็นของภูธรจังหวัดพะเยาแล้วก็สผอ.ปงนะครับอำเภอปงนะครับก็จะมีการชิงชนะเลิศกันนะครับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะครับที่ได้เห็นความสำคัญนะครับของกีฬากีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ <laughs> <laughs> ก็ได้ให้ งบประมาณสนับสนุนกันมานะครับเพราะบางทีทางราชการก็ใช่ว่าจะมีงบอะไรมากมายนะครับตอนนี้ ก็จะเริ่มเข้าสู่คู่ที่สองนะครับที่ตำรวจภูธรจังหวัดนะครับและก็สถานีตำรวจภูธรอำเภอปงครับเริ่มแข่งขันกันนะครับโดยเฉพาะทางท่านกรรมการนะครับผมก็ได้ยินเหมือนกันนะครับว่าท่านก็ได้เตือนว่าการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยครับก็มีการปะทะกันสูงนะครับดังนั้นจะต้องมีเรื่องของการให้อภัยแล้วก็ระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยต่างๆด้วยนะครับนี่คือภายในบรรยากาศของงานครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมา ดูกันหลายท่านเลยทีเดียวครับนี่ก็คือเป็นคู่ ที่สองนะครับคู่ที่สองนะครับเดี๋ยวก็จะดูว่าลีลากันเป็นยังไงล่ะครับนี่ก็ในส่วนของ นักพากย์นะครับแล้วก็เป็นกรรมการที่อยู่ข้างนอกเอ่อสนามนะครับนี่ก็มีการจัดเต็มนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆและก็การพากย์นะครับ แหมเอาตำรวจมาพากย์นี่ก็ถือว่าสนุกสนานเฮฮานะครับแล้วก็ เล่นกันไปหยอกล้อกันไปนะครับก็อย่างว่าแหละครับบางท่านก็เคยทำงานอยู่ร่วมกันเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา วันนี้ก็มาเป็นนักกีฬานะครับตอนนี้ที่กำลังแข่งขันกันอยู่นี้นะครับก็ เป็นในส่วนของ ภูธรจังหวัดพะเยาครับและก็สถานีตำรวจภูธรอำเภอปงนะครับก็แข่งขันกันนะครับก็เรียกได้ว่าต่างฝ่ายก็ต่าง ใช้กลยุทธ์ครับเข้ามามากมายนะครับก็ไม่ได้หวังผลนะครับว่าใครจะแพ้ใครชนะสักเท่าไหร่นะครับแต่ที่หวังผลก็คือ ความรักความสมัครสมาน ความสามัคคีนะครับภายในองค์กรนะครับเพราะว่าองค์กรขนาดใหญ่นี่ครับจำเป็นเหลือเกินครับจะต้องมีการแข่งขันกีฬาร่วมกันได้แสดงออกถึงน้ำใจไมตรีที่มีต่อกันนะครับเพราะว่าออกไปทำงานเนี่ยครับมันจำเป็นจะต้องได้ความสมัครสมานกันด้วยนะครับอันนี้ทาง ท่านพลตำรวจตรีนะครับธรรมศักดิ์ปิ่นทองนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาครับก็ได้จัดรายการนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นมหกรรมการแข่งขันกีฬาภายในตำรวจพะเยานะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับท่านใดนะครับมีความประสงค์นะครับที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าจะไปชมการแข่งขันนะครับ ก็จะมีการชิงชนะเลิศกันวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพะเยาครับเข้าไปทางเทคนิคพะเยาเราเนี่ยนะครับท่านใด ชอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลก็เรียกได้ว่า พลาดไม่ได้ครับและที่สำคัญก็คือเวลาเข้ามาดูก็ไม่ได้เสียสตังค์นะครับท่านเอาแต่ตัวกับหัวใจมามาดูว่าตำรวจนะครับไม่ได้เก่งเฉพาะการจับผู้ร้ายนะครับเล่นฟุตบอลก็ใช้ได้นะครับเมื่อวานนี้ผมก็เห็นลีลาการหลอกล่อการเตะการส่งลูกนะครับการเลี้ยงลูกก็โอ้โหถือว่า ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านใดนั้นนะครับที่สนใจก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับจะเป็นการ ตัดเชือกกันนะครับว่าใครจะเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามท่านก็ลองมาชมนะครับสำหรับวันนี้กับผมบุญชูกังมุตมาโนดครับก็รายงานถึงพี่น้องเราทุกท่านครับขอกราบสวัสดีครับ